เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งชื่อเรื่องชื่อตอนว่าลูกเขยแก้บน เอ๊ะเป็นหยังลูกเขยต้องแก้บน แก้บนกับไผหนอ <laughs> ไปติดตามรับฟังกันนะครับ ลูกเขยค้ำเขยคูณครอบครัวนี้มื้อนี้มาอ้อนวอนขอแม่ย่าขอแม่เฒ่า ว่าขอมีดขอมีดขอไปถางป่าประจำตระกูลแน่เพราะว่ามีดอยู่เฮือนมันหล่อนมันบ่ดี แม่เฒ่าก็เลยว่าเอ้าได้ให้ไปเด้อแต่ว่าอย่าเฮ็ดหายถ้าเฮ็ดหายเป็นเรื่องเด้อเพราะนี่เป็นมีดของฮักของหวงประจำตระกูล เป็นมีดที่สามีฮักเหลือเกินตั้งแต่เราตายแล้วก็ฝากไว้อย่าให้ผู้ใดเอาไปใช้ และเอาไปใช้ถ้าหายไปแล้วค่อยนำมาบีบคอตายโลดว่าซั่น ลูกเขยก็รับปาก ไปถางป่าอยู่ทุ่งนาครับ ขณะไปถางป่าอยู่ทุ่งนา ถางไปถางมาครับมันหล่นหลุดมือหล่นลงน้ำหนองสาบักใหญ่ ลูกเขยก็งมหาเด้ครับแต่ว่าหามีดขอบ่พ้องมแต่เช้าฮอดค่ำ บ่พ้อเฮ็ดจังไดน้อแต่เว้นก็ค่ำมาแล้วมืดมาแล้วถ้าบ่ได้มีดขอเมื่อแม่เฒ่าเอาตายแท้ก็เลยบนบานศาลกล่าวทั่วทีปทั่วแดนว่าสาธุ ถ้าผู้ข้างมหามีดขอได้นี่ ผู้ข้าสินอนกับแม่เฒ่าเทื่อหนึ่งดอกเด้อเทวดาเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยว่าซั่น เผอิญมุดลงไปบัดนี้งมแล้วได้มีดขอ ได้มีดขอกันย่างกลับมาบ้านด้วยความดีใจ แต่ก็ขึ้นหนักใจได้บาดเอ้ามื้อแลงต้องแก้บนนอนกับแม่เฒ่าเด้ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้แม่เฒ่าเจ้าของกับผู้เฒ่าเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแปดสิบปีแล้ว ก็เลยไปปรึกษาเมียเมียก็เห็นผัวเครียดเนาะสูบยาปุ้ยๆอยู่ เออเมื่อได้ฟังผัวเล่าให้ฟังเมียก็บอกว่าอย่าไปคิดหยังหลายเถาะข้อยสิไปคุยกับอีแม่เบิ่ง บัดทาเรายอมเราคือสิยอมอยู่ติด้ามเทื่อเนาะ ผัวก็เลยต้องทำตามภรรยาบอกภรรยาก็เดินทางไปบอกแม่ว่าอีแม่ ผัวข่อยแล้วไปบ่นเรื่องเฮ็ดมีดโต้ขอนี่ตกน้ำแล้วก็บนบานศาลกล่าวว่าคืนนี้ต้องได้นอนนำเจ้าเทื่อนึงถ้าบ่ได้นอนแล้วผีสิมาฆ่าเราเจ้าที่สิมาบีบเราตาย เออต้องแก้เด้ แม่เฒ่าก็เลยคร่ำครวญคิดอยู่คราวนึงกับว่าเอาได้โอเค ว่าซั่นแม่เฒ่าว่าส่วนลูกเขยก็ต้องทำใจล่ะครับเมียก็เลยบอกว่าเจ้าพร้อมไปโลดมื้อแลงอีแม่เราสินอนท่าในมุ้ง โอ้ยข่อยคือสิกล้าแล้วแม่เฒ่าเนาะเจ้าก็กินเหล้าเมาเมา เมาเมาจนจำหน้าไผบ่ได้ก็ไปนอนกับเราให้มันแล้วข้าสันเจ้าตายเด้ว่าซั่น คืนนั้นลูกเขย ก็เลยไปกินเหล้าจนเมาเมาแล้วก็เข้าไปในมุ้ง ไปนอนกับแม่เฒ่าจนแล้วกามกิจเทื่อหนึ่ง แล้วปุ๊บลูกเขยกำลังสิคลานออกมาจากนอกมุ้งเด้ครับเอ้ยเมื่อย <laughs> กำลังสิคลานมาจากนอกมุ้งทั้งเมาทั้งเมื่อย กำลังสิคลานออกมาพ้นมุ้งแล้วครับแม่เฒ่ากำขามับ บักเขยหยุดก่อน ลูกเขยหันกลับมาเป็นหยังแม่เฒ่า มึงคิดดีล่ะบ่คิดดียังแม่เฒ่า มึงบนไว้จักเทื่อ บนไว้เทื่อเดียว มึงคิดดีๆนะมึงบนไว้จักเทื่อแล้วมึงแก้บนครบบ่มึงบนเทื่อนึงแน่นอนแม่นบ่เพิ่นว่าแม่เฒ่าว่าลูกเขยก็บอกแม่น บนไว้เทื่อเดียว อีหลีนะถ้ามึงแก้บนบ่ครบมึงตายมึงอย่าหาว่ากูบ่บอกเด้อข้าจะมึงนั่งจนสอดแจ้งทบทวนซะก่อนกูสินอนถ้ามึงคิดพ้อว่ามันยังค้างยังเหลือจังเคลียร์กันเนาะแม่นบ่โอเคว่าแล้วลูกเขยก็นั่งจนสอดแจ้งแม่เฒ่าก็นอนท่าท่าลูกเขยคิดว่าบนไปสองสามเทื่อนะ <laughs> สุดท้ายก็แล้วล่ะครับลูกเขยแก้บนเทื่อเดียวนั่นแหละเทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียว
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร ศูนย์หกสอง สามสี่สอง หกห้าหกสาม เด้อ